อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาอยู่ในส่วนของเอ่อชุดธุรกิจแล้วนะครับชุดธุรกิจก็คือตรงนี้อ่ะให้คลิกเข้าไปครับ พอเราคลิกเข้ามาเนี่ยอย่างของผมเนี่ยทำไมของผมมีต้องสามอันเนี่ยคือของผมเนี่ยมีสินค้าด้วยมีทำตัวรับลีดด้วยผ่านด้วยแล้วก็มี TikTok Series ด้วยซึ่งก็สามารถที่จะเอามาใส่รวมกันได้ทั้งหมดเลยตรงนี้ซึ่งเวลาเราเลือกเนี่ยอย่างสมมุติเช่นว่าผมมีรับลีดใช่ไหมครับผมก็กดตรงคำว่ารับลีดแล้วก็ผมก็จะเพิ่มรับลีดเข้าไปผมกดเพิ่มรับลีดเข้าไปครับอืม เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นการรับลีดรับลีดคืออะไรรับลีดเนี่ยก็คือเป็นฟอร์มฟอร์มฟอร์มหนึ่งที่เอาไว้ใช้สำหรับเอ่อให้ ให้ลูกค้าหรือว่าคนที่เขาอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยกรอกแบบฟอร์มเข้ามาซึ่งตรงนี้ก็สมัครยากพอสมควรเหมือนกันนะครับอ่ะผมก็ใส่รับลีดไปอ่ะทีนี้ถ้าผมอยากใส่เพิ่มล่ะนะครับผมก็กดตรงธุรกิจเหมือนเดิมเห็นไหมครับแล้วเราก็สมมติผมมี TikTok Series แล้วกัน ผมก็จะเอา TikTok Series เนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปอ่าเห็นไหมนะครับกดตรงคำว่าเพิ่มนะครับแล้วก็กดเพิ่มตรงนี้ นะครับ อ่าสมมติว่าผมจะขายซีรีส์ซีรีส์ไหนดีอ่าสมมติว่าผมจะขายซีรีส์สองอันนี้แล้วกันเห็นไหมครับเนี่ยสามอันนี้ก็ได้อ่ะผมก็จะใส่เข้าไป นะครับเห็นไหมเออเราก็เพิ่มเข้าไปตรงนี้ได้เห็นไหมครับนี่มันก็จะมีให้เราเลือกขายเนี่ยก็เราก็จะเอาซีรีส์ใส่เข้าไป นะครับตรงนี้ได้อ่าต่อมานะครับถ้าเรามี TikTok Series แล้วเราอยากอยากขายสินค้าด้วยได้ไหมอันนี้คือ TikTok Series ขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหมนะครับทีนี้เรากดเข้าไปดูนะเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูอีกทีนึงอ่ะตัวรับลีดมันหายไปไหมอ่ะดูนะตัวรับลีดหายไปไหมนะครับเห็นไหม ตัวรับลีดมันหายไปนะครับเห็นไหมแปลว่ามันจะให้เราสามารถทำได้แค่เพียงอย่างเดียว เนี่ยเห็นไหมตัวซีรีส์ก็หายไปด้วยนะครับอ่ะผมลองกดไปเพิ่มซีรีส์ใหม่ดูนะ สมมุติว่าผมกดเพิ่มซีรีส์นะ นะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วผมกดไปปุ๊บนะครับตัวซีรีส์ขึ้นมาแล้วนะครับดูซิว่าในนี้มีไหมนี่นะดูนะ ตรงนี้นะครับต้องดูตรงนี้ดูตรงธุรกิจนะมีไหม TikTok Series นะครับเหมือนว่าตอนนี้ระบบมันจะเพี้ยนๆหน่อยอ่ะมีอยู่เห็นไหมครับตอนนี้มีอยู่ แต่ว่าตัวรับลีดเป็นหายไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมจะตั้งรับลีดเนี่ยผมจะต้องนะครับเพิ่มปุ่ม รับลูกค้าเป็นเป้าหมายนะครับ จะเป็นการลบซีรีส์ออกเห็นไหมครับนั่นแปลว่า เราสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้แค่นั้นไม่สามารถเลือกหรือว่าทำพร้อมกันได้ นะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นใครมีตะกร้าก็ อาจจะเอาซีรีส์มาใส่ไม่ได้ นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองไปเพิ่มซีรีส์เราลองไปเพิ่มสินค้าดู ถ้าผมเปิดรับลีดนะผมเปิดรับลีดนะครับลบลบซีรีส์ไปอ่ะเปิดรับลีดนะครับ อันนี้ผมเปิดรับลีดแล้วนะถ้าเกิดว่าผมจะเปิดขายสินค้าด้วยอ่ะขายสินค้าด้วยนะ ผมก็จะกดตรงสินค้านะอ่ะ เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ย ระบบมันก็ขึ้นมาว่าถ้าผมเพิ่มสินค้าก็จะลบกลุ่มเป้าหมายออก เห็นไหมแปลว่าเราเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเราไม่สามารถเลือกคู่กันได้นะครับโอเคปะ อ่ะทีนี้ผมจะเลือกสินค้าแล้วคราวนี้ตรงการเลือกสินค้าเนี่ยนะครับ การเลือกสินค้าเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ว่าของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มันจะมีป้ายเห็นไหมครับป้ายป้ายกำกับอ่าเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยเพิ่มยอดขายได้นะครับเนี่ยคลิกที่รถเข็นสั่งซื้อเลยตอนนี้หรือรับของขวัญด้วยอ่าเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีแสดงให้เราแสดงเห็นไหมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ให้เรานะครับแล้วก็กดเข้าไปอีกทีนึงเพื่อแก้ไขได้มันมีให้เราแก้ไขนะตรงนี้นะเห็นไหมนี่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 หรือเราจะเอานี้สินอ่าสินค้าคุณภาพดีจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเห็นไหมเนี่ยเราก็เลือกได้นะครับเลือกได้แล้วเราก็แก้ไขได้ด้วยเห็นไหมมันจะมีคำให้เราแก้ไขนี่ร้านค้าของฉัน ตรงนี้เนี่ยร้านค้าของฉันนี่คืออะไรชื่อร้านค้าเราก็ได้เราจะใส่ก็ได้นะครับหรือไม่ใส่ก็ได้ชื่อตรงนี้ นะครับเราจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้หรือว่านะครับตรงนี้จะเป็นเรื่องของ เอ่อสินค้าคุณภาพ นะครับ เราอาจจะเป็นสินค้าคุณภาพอ่ะพร้อมส่งพร้อมจัดส่งอ่า เราก็อาจจะใส่เกณฑ์พร้อมส่ง พร้อม พร้อมส่งอ่ะสมมติพร้อมส่งเห็นไหมครับพร้อมส่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันช้านะครับ อ่ะเห็นไหมพร้อมส่งมันก็จะขึ้นมาพร้อมส่งอ่ะเราจะส่งฟรีสมมุติเราบอกว่าจัดส่งฟรีทั่วไทยทั่วไทยอ่ะทั่วไทย แต่คำว่าทั่วไทยรู้สึกมันจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆคำว่าทั่วไทยอ่ะให้เราจัดส่งฟรีคือบางคำเนี่ยพอเราใช้แล้วเนี่ยอ่ะลองลองนะครับแสดงในไลฟ์จะขึ้นไหมอ่ะขึ้นถ้ามันขึ้นแปลว่าใช้ได้แต่ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยแปลว่าใช้ไม่ได้นะครับอันนี้พอผมพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมผมก็ กดเสร็จตรงนี้ใช่ไหมครับกดเสร็จเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวรอมันช้านะเพื่อนๆโทษทีแล้วก็กดแสดงในไลฟ์ เห็นไหมมันก็จะมาขึ้นแสดงในไลฟ์ตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นการ sync กันระหว่าง คอมกับมือถือนะครับแล้วก็เน็ตมันอาจจะช้ามันหน่วงนะครับอ่ะเห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้คือเราเอาไว้ขายเราก็ขึ้นขายได้เลยนะครับเห็นไหมอันนี้คือเรามีสินค้าพร้อมจะส่งส่วนใหญ่ป้ายเนี่ยใครเป็นคนใช้นะครับป้ายเนี่ยใครเป็นคนใช้จริงๆใช้ได้ทุกคนแหละนะครับแต่ว่าเวลาเราจะทำเนี่ยบางคนทำในหน้าบางคนทำสินค้าเป็นของตนเองอย่างเงี้ยก็เลือกเอาครับว่าเราจะ เราจะใช้อันไหนนะครับเราจะใช้อันไหนเขียนยังไงนะครับเก็บเงินปลายทางอะไรเงี้ยนะครับก็เอาไว้เป็นแรงจูงใจให้กับลูกค้าได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของป้ายเนาะก็เรื่องของการเพิ่มสินค้าเข้าไปเพิ่มสินค้าอีกทีหนึ่งทีนี้พอเราทำป้ายเสร็จแล้วเราก็สามารถเพิ่มสินค้าได้ทีนี้การเพิ่มสินค้าเนี่ย การเพิ่มสินค้ามันจะมีสองรูปแบบครับเพิ่มสินค้าที่เป็นแบบชุดแบบชุดก็คือตรงนี้เราทำเป็นชุดสินค้าไว้ แต่ก่อนผมเคยทำเป็นชุดสินค้าไว้เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมลบเอาออกหมดนะครับผมลบเอาออกเอาออกหมด ก็คือถามว่าเราควรตั้งเอาไว้ไหมถ้าเราไม่ได้มีสินค้าเยอะไม่ต้องตั้งหรอกครับ แต่เพราะว่าเรามีสินค้าอยู่ชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยเราเลือกเอาก็ได้อ่ะผมก็กดที่ร้านค้าเหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มสินค้าอ่ะมาดูเพิ่มสินค้า การเพิ่มสินค้าเนี่ยมันจะมีสินค้าก็คือเอ่อคำเชิญโดยตรง ตลาดสินค้ารถเข็นหรือว่าคำสั่งซื้อ รถเข็นก็คือที่เราเคยเคยสนใจหรือว่าเราอยากสั่งซื้อหรือว่าอันนี้ที่เคยที่เราเคยซื้อไปแล้วเราเราซื้อมาใช่ไหมแล้วเราอยากเอามารีวิวอ่าสมมตินะว่าเราซื้อมาแล้วเราอยากเอามารีวิว นะครับก็ซื้อได้เห็นไหมมันก็จะมีเห็นไหมครับเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยให้เราเลือกซื้อ นะครับให้เราเลือกเล่นเห็นไหมครับเออเราก็สามารถทำได้อ่ะ สมมติผมเลือกตรงนี้มาแล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีสินค้าขึ้นมาให้เรา เราสามารถเข้าไปเพิ่มสินค้าได้อีกนะครับถ้าเราจะเพิ่มสินค้าแบบอื่นล่ะอ่ะเพิ่มสินค้า ถ้าเราจะเพิ่มสินค้าที่เป็นแบบสินค้าสินค้าตลาดอ่ะสินค้าตลาดสินค้าเรากดเข้าไป ก็จะมีสินค้าให้เราเลือกเอามาให้เราเนี่ยมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยเห็นไหมครับเนี่ย เราก็เลือกขึ้นมาได้ เห็นไหมเราก็เลือกขึ้นมาได้นะครับทีนี้เนี่ยตลาดสินค้าเนี่ยพอเราเลือกมาเห็นไหมครับมันจะมีเขียนค่าคอมขึ้นมาเลยนะครับว่าค่าคอมเท่าไหร่อะไรยังไง ถามว่าแล้วเราต้องมีสินค้าตัวนั้นอยู่ไหมจริงๆแล้วเราควรมีสินค้าตัวที่เราจะจะขายอยู่นะครับถ้าไม่มีเนี่ยแล้วเราเอามาขาย นะครับระวังโดนละเมิดระวังโดนละเมิดนะครับระวังโดนละเมิดเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีสินค้าให้เราเลือกขายเยอะแยะนะครับเนี่ยไม้อ่ะสมมติผมมีไม้อ่ะผมจะขายไม้แล้วกันผมมีผมมีไม้ผมก็เพิ่มไม้เข้ามาคราวนี้เราจะเริ่มเราจะขายสินค้าตัวไหนอย่างไรให้เพื่อนๆดูพวกคะแนนของร้านค้าด้วยนะครับว่าคะแนนร้านค้าดีไหม คะแนนร้านค้าควรจะเป็นแบบคะแนนที่มีคะแนนสูงๆขึ้นมาสี่ขึ้นมา สี่จุดห้า ยิ่งดี นะครับ เนี่ย สี่จุดห้า สี่จุดแปด เห็นไหมครับแล้วก็คอมมิชชั่นมันก็ขึ้นมาบอกนะ ทีนี้เราย้อนออกมาเห็นไหมครับสินค้ามันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราตรงนี้ทีนี้ถ้าเราจะไม่ถ้าเราจะไม่ไม่ขายหรือว่าเราจะไม่ใช้ เรากดยกเลิกได้เห็นไหมครับเราก็กดยกเลิกไปถ้าเราอยากเพิ่มอีกเราก็กดเพิ่มขึ้นมานะครับเห็นไหมก็เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะทำอะไรครับสามารถที่จะขึ้นไลฟ์สดเพื่อขายได้แล้วเห็นไหมถ้าเราจะขายนะครับ อ่ะสินค้ามันจะมาโชว์อยู่ตรงนี้เห็นไหมทีนี้เนี่ยตรงตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องเหมือนเป็น flash sale ของเขานะครับก็เลือกขายให้ดีๆนะนะครับตรงนี้ก็สามารถเลื่อนไปไว้ข้างบนได้นะครับแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ ปกติเนี่ยมันจะมีให้เราปักหมุดนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าอันนี้ไม่เห็นมีอ่ะคราวนี้ดูตรงนี้ก่อนข้างข้างบนคืออะไร คลิกเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ อ๋อศูนย์ควบคุมก็คือให้เราตั้งแอดมินนั่นเองอ่ะ นะครับอันนี้ก็คือเขาให้เราดูว่าเรามีสินค้าสองรายการแต่ว่าผมแปลกใจว่าทำไมปักหมุดไม่ได้อ่ะก็เดี๋ยวค่อยไปปักหมุดใน ในนู้นเอาละกันนะครับอ่ะเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมขึ้นไลฟ์แล้วทีนี้ส่วนเรื่องของการโปรโมทการโปรโมทตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆอ่ะดูนะ การโปรโมทผมกดตรงคำว่าโปรโมทนะลองโปรโมทนะครับอ่ะกดมา ตรงนี้การโปรโมทเนี่ยเป็นการโปรโมทไลฟ์นะครับหรือว่าการโปรโมทเพื่อซื้อนะครับโดยส่วนใหญ่ตรงนี้แล้วเราจะต้องมีเหรียญนะครับติดไว้ตามที่เขากำหนดนะครับโปรโมทไลฟ์นะครับหนึ่งชั่วโมงไม่ควรต่ำกว่าห้าร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมงนะถ้าต่ำกว่านั้นไม่ต้องโปรโมทครับไม่ค่อยมีค่าการมองเห็นลองโปรโมทแล้ว นะครับทีนี้การโปรโมทเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ถ้าคุณจะโปรโมทไลฟ์ผมแนะนำให้คุณโปรโมทคลิปด้วย นะครับโปรโมทคลิปด้วยหาคลิปที่เป็นไวรัลแล้วคุณโปรโมทจะดีมากเพราะว่าอะไรครับคลิปไวรัลคลิปไวรัลแปลว่าเป็นคลิปที่ เอ ไอ นำส่งอ่า เอ ไอ นำส่งเป็นคลิปไวรัลที่ เอ ไอ นำส่งเมื่อ เอ ไอ นำส่งแล้วคุณโปรโมทคลิปพวกนั้นเนี่ย จะยิ่งดีจะยิ่งดีนะอันนี้คือบอกเลยจะยิ่งดีเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้อง ต้องอะไรครับต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าเลือกโปรโมทตามสิ่งที่ฉันต้องการบางทีคุณไปโปรโมทคลิปที่ เอ ไอ ไม่นำส่งอ่าสมมติว่า เอ ไอ ไม่นำส่ง พอคุณโปรโมทไปเป็นไงครับ ฟีดไม่วิ่งเออเพราะฉะนั้นเลือกโปรโมทเลือกโปรโมทคลิปที่ เอ ไอ นำส่งจำไว้เลยโปรคลิปไหนที่เป็นไวรัลนะครับมีการการการมองเห็นดีก็โปรโมทคลิปนั้นนะครับพยายามทำคลิปอย่าสเปะสปะครับไม่งั้นมันก็จะไม่ขึ้นเห็นไหมทีนี้การไลฟ์การการโปรโมทไลฟ์คุณสามารถโปรโมทไลฟ์ได้เลยนะครับหรือว่าโปรโมทการซื้อขายให้มากขึ้นคุณก็กดการซื้อขายให้มากขึ้นนะครับนี่ นะครับก็เลือกส่วนใหญ่แล้วคุณจะเลือกอะไรกันนะครับผู้คนอ่า คือสองอันเนี้ยเวลาเราเลือกเนี่ยนะครับเพื่อนๆอ่ะผมให้ดูหัวข้อนะ หัวข้อเนี่ยเห็นไหมข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันจะมีไม่เหมือนกันเห็นไหมครับโปรโมทด้วยหน้าจอแบบเรียลไทม์หรือว่าโปรโมทด้วยวิดีโอเห็นไหมครับ ถ้าโปรโมทด้วยวิดีโอเนี่ย เขาก็จะให้เราดูเลยว่าเราจะโปรโมทวิดีโอตัวไหนเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราทำคลิปเราต้องดูเนาะ นะครับหรือว่าเราจะโปรโมทตอนนี้เลยสมมุติว่าผมจะขึ้นไลฟ์แล้วแล้วผมก็โปรโมท นะครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้ามีงบประมาณ ถ้ามีงบประมาณ นะครับก็โปรโมททั้งไลฟ์โปรโมททั้งคลิป โปรโมททั้งไลฟ์โปรโมททั้งคลิปแล้วลองดูว่า เป็นยังไงคือตรงนี้ทุกคนต้องลองลองทำเพราะว่ามันไม่มีสูตรตายตัวเพราะว่าอัลกอริทึมของ TikTok เนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนฟีดอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้อง ต้องลองทำแล้วก็ลองวิเคราะห์ของตนเองด้วยเราเรียนทฤษฎีได้แต่วิธีการทำงานเนี่ยเราต้องเอาไปปรับครับมันไม่มีสูตรตายตัวอย่าไปหาสูตรตายตัวนะไม่มีนะครับแต่ละสินค้าไม่เหมือนกัน อ่ะสมมุติว่าผมกำลังผมต้องการโปรดแบบเรียลไทม์แล้วกันแล้วก็โปรโมทเพื่อให้มีคนมาซื้อสินค้ามากขึ้นหรือว่าถ้าถ้าเพื่อนๆอยากให้มีคนเข้ามาดูคือโปรโมทตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะผมจะกดถัดไปนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ย TikTok เขาก็จะให้เราเลือกตรงนี้ผมกดถัดไปแล้วนะ TikTok เขาจะให้เราเลือกครับว่าเราจะกำหนดให้ TikTok กำหนดให้ หรือว่าเราจะกำหนดเองอ่าถ้าเรากำหนดเองเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกเลย ส่วนใหญ่แล้วสินค้าเราเป็นของใครนะครับ อันนี้ผมกดตรงตรงการตั้งค่าเองนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เลือกวัยไหนนะครับ สินค้าเราใครเป็นกลุ่มไหนที่จะซื้อนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับ หรือแล้วก็ทั้งหมดเลยไหม จะทั้งหมดก็ได้ ถ้าสินค้าเราเนี่ยให้คนเข้ามาดูทั้งหมดได้ก็เลือกทั้งหมดไปนะครับ อืมเห็นไหม e-commerce ไม่ใช่แอปอ่ะเห็นไหมว่า e-commerce นะไม่ใช่แอปปั๊บปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้เราก็แก้ไขได้นะครับ ทีนี้พอเราเลือกแบบนี้เสร็จเราสามารถกดถัดไปได้เห็นไหมครับ มันก็จะมีจำนวนเงินขึ้นมาให้เรา ตรงนี้เห็นไหมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทต่อครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาหนึ่งร้อยบาท มีคนดูประมาณเจ็ดสิบห้าถ้าเราถ้าเราบอกว่าครึ่งเราไลฟ์สดครึ่งชั่วโมงเราใส่ไปเลยห้าร้อย ห้าร้อยสมมตินะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือครึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราถ้าเราครึ่งชั่วโมงก็คือสามสิบนาทีเนี่ยเราใส่ไปห้าร้อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องการให้มีคนดูเราถ้าเราเราจะไลฟ์สดสักกี่นาที สูงสุดของเขาคือหกชั่วโมงหกชั่วโมงของเราเนี่ย ถ้าเราอยากให้มีคนหกชั่วโมง ผมตีซะชั่วโมงละ ถ้าเราถ้าอย่างที่ผมบอกคือ ถ้าคุณอยากให้มีคนดูคุณมากขึ้น ก็ชั่วโมงละห้าร้อย หกชั่วโมงก็เท่าไหร่ สามพัน เดี๋ยวดูนะเพื่อนๆ สามพัน เท่าไหร่ แต่อันนี้เป็นค่าโดยประมาณนะครับ เป็นค่าโดยประมาณ สรุปแล้วเนี่ย สามพัน เนี่ย ให้เพื่อนๆดูตัวเลขตรงนี้นะ ไม่ต้องอย่าไปดูตรงนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ยเลขมันจะกองอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม นี่ขนาดเราโปรโมทแค่ สามพัน นะ แต่เราเราไลฟ์สด หก ชั่วโมง มีคนดูประมาณเนี้ยใน หก ชั่วโมงเนี่ย น้อยไหม น้อยครับ แต่แต่มันจะมีคนที่นอกเหนือจากการที่มีมีการโปรโมทตรงนี้คือ ถ้าคลิปคุณไม่ผิดกฎชุมชน เอ ไอ มันจะนำส่งคลิปไปยังฟีดสาธารณะแล้วมีเห็นคนมากขึ้น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆด้วยนะครับ ต้องต้องสแกนตัวเองให้ดีว่า เฮ้ย เรากำลังจะทำอะไรนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็เลือกเอานะครับ ว่าเราไลฟ์สดกี่โมง ตรงนี้ลองผมแนะนำว่าเราอาจจะลองขึ้นไลฟ์สดสัก สี่ ชั่วโมง หรือ สาม ชั่วโมง หรือ สอง ชั่วโมง แล้วแต่ แล้วก็เรามีงบประมาณในการขึ้นไลฟ์เท่าไหร่ สมมติว่าเรามีงบประมาณอยู่แค่ ห้าร้อย เราตั้งหรือพันหนึ่ง เราก็ตั้งไปเลยครับ พันหนึ่ง สองชั่วโมง สองชั่วโมงอาจจะต้องอาจจะต้อง สองพัน ใช่ไหมครับ ชั่วโมงละพัน หรือว่าชั่วโมงละ ห้าร้อย ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้มันไม่มีสูตรตายตัว ลองไปเพิ่มเอานะครับ หลังจากนั้นเราก็กดถัดไป พอเรากดถัดไปตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการสรุปแล้ว ทีนี้เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเลยครับว่าเราจะต้องใช้เงินเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ไอ้เงินตรงนี้เอามาจากไหนก็คือคุณต้องไปแลกเหรียญ ไปแลกเหรียญมานะครับ ไปแลกเหรียญมา ก็คือชำระเงินแล้วก็เริ่มโปรโมท อันนี้การชำระเงินตรงนี้เนี่ยอาจจะชำระเงินโดยการผ่านแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าการใช้เหรียญนั่นเอง เออ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาว่าคุณผูกบัญชีเอาไว้แบบไหนนะครับ ก็จ่ายเงินตามนั้นนะครับ ตามนั้น โอเคไหม บางคนก็มีเหรียญ มันก็จะหักจากเหรียญของคุณ เข้าใจไหมครับ ถ้าคุณมีเหรียญเนี่ย เห็นไหม ถ้าคุณมีเหรียญอยู่เนี่ย ยอดเหรียญเห็นไหม ถ้าคุณมีเหรียญ คุณไปแลกมาเลยครับ เหรียญเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ใช้เงิน ใช้เงินซื้อเหรียญมากี่บาท ก็ ก็เท่านั้น แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เหรียญในระบบเนี่ย เขาให้คุณตัดผ่านระบบของการจ่ายเงินได้ ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายเงินโดยการใช้บัตรเครดิต มันก็จะตัดจากบัตรเครดิตของคุณ อ่า เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้เลย แต่อย่างผมเนี่ย ผมใช้ผ่านแอป มันก็จะจ่ายผ่านแอป โอเคไหม อ่ะ ทีนี้เราก็กดชำระเงินแล้วก็เริ่มโปรโมทได้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ขึ้นไลฟ์สด แต่โดยส่วนใหญ่อ่ะ ผมไม่ ไม่ค่อยได้โปรโมทไลฟ์ ผมจะโปรโมทคลิป เพราะว่าคลิปช่องผมอ่ะ มันไม่ค่อยผิดกฎชุมชน แล้วมัน พอมันไม่ผิดกฎชุมชนใช่ไหมครับ มันก็ทำให้ช่องผมอ่ะมีค่าการมองเห็น เพราะว่าตอนนี้อันนี้ขออนุญาตย้อนออกมานะครับ ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเราโปรโมทไลฟ์ ถ้าเราโปรโมทเพื่อการซื้อล่ะ ลองดูนะ ลองโปรโมทเพื่อการซื้อนะครับ กลุ่มเป้าหมายเดิม เห็นไหมครับจำนวนเงินไม่เท่ากันนะเพื่อนๆเห็นปะ ครึ่งชั่วโมงเนี่ย อันเนี้ยจำนวนเงินเนี่ยเพื่อเป้าหมายเลย จะมีคนเข้ามาดูแล้วเพื่อซื้อคุณเนี่ยประมาณ สี่สิบแปด คน แต่ใช้เงินต้อง สามร้อยเนี่ย คุณต้องรอดูนะว่าคุ้มไหมนะ ดูตัวเลขข้างหน้านะ ข้างหลังคุณไม่ต้องไปดูครับ ส่วนใหญ่แม่งกองอยู่แถวแถวนี้แหละ ดีดีไม่ถึง สี่สิบ ด้วย ก็ต้องไปเลือกดูครับ ผมถึงบอกว่าปกติผมถึงไม่ค่อยโปรโมท ไม่ค่อยโปรโมทไลฟ์ โปรโมทคลิปเอา สมมุติเรามีงบประมาณครับ สมมุติว่าเรามีงบประมาณอยู่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เนี่ย เราโปรโมทไปเลยครับ คลิปละ สองร้อย ก็ได้ สัก ห้า คลิป หาคลิปที่มันเป็นไวรัลแล้วคลิป คลิปที่ เอ ไอ มันดันอะแล้วเราไปโปรโมทเลยครับ อันนั้นน่ะดีกว่า เห็นผลด้วย แล้วประเด็นก็คือคุณได้ยอดวิวเพิ่มขึ้นด้วยครับ เพิ่มยอดวิวได้ด้วย มีโอกาสที่ เอ ไอ จะนำส่งคลิปคุณมากขึ้นได้ด้วยนะครับ โอเคไหม ก็ไปเลือกโปรโมทเอาละกันนะ นี่คือความแตกต่างของการโปรโมทนะครับ อ่ะ ทีนี้ต่อมา อ่ะ ทีนี้เรื่องของการโปรโมทผมข้ามไปนะ ผมส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้โปรโมทนะครับ ทีนี้การทำโพลนะครับ การทำโพล โพลเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำ ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ นี่คือการตั้งค่า นี่แค่เรื่องของการตั้งค่านะ ปาเข้าไปเข้าครับ สี่สิบ นาที เออ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ก็ไปลองเล่นกัน เดี๋ยวใน ใน อี พี ที่สาม จะเป็นวิธีการขึ้นไลฟ์สดนะครับ ซึ่งจะเป็นการขึ้นไลฟ์สดแบบปกติก่อนนะครับ ก็ ก็ไม่ต้องแบบปกติก็ได้นะครับ แบบใช้แบบขายด้วย แล้วก็เป็นแบบปกติด้วยนะครับ โอเคไหมอ่ะ ก็เดี๋ยวติดตามใน อี พี ถัดไปแล้วกันนะครับ อี พี ที่สามเนาะ